ช่วงที่สองนะครับของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้คำถามก็ง่ายๆนะฮะมอบเป็นกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์จำนวนหนึ่งรางวัลนะครับตอบคำถามใน Facebook Live นะครับในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านใน YouTube เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ คำถามนะถามว่าธนาคารออมสินเนี่ยเขานำเสนอสินเชื่อออมสินรีการ์ดนะสำหรับพนักงานประจำอัตราดอกเบี้ยคงที่เริ่มต้นที่ร้อยละเท่าไหร่ต่อปีนะครับอันนี้ไปร่วมตอบคำถามกันนะครับส่วนข่าวสารต่างๆนะที่จะมีเพิ่มเติมให้ในช่วงที่สองนะฮะทางธนาคารออมสินครับเขาเชิญชวนออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษดอกเบี้ยสูงมีให้เลือกทั้งแบบห้าเดือนและเจ็ดเดือนนะครับสำหรับดอกเบี้ย สำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้าเดือนรับดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่าเงินฝากประจำที่ หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วก็ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนนะฮะอันนี้รับดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับรับฝากทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับโดยบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีฝากได้แล้ววันนี้ครับ ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะจนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับส่วนทางสำนักงานกสทช.เขามีการจัดประชุมร่วมกับองค์กรวิชาชีพแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับหารือแนวทางในการจัดการกับเนื้อหาที่มีความรุนแรงต่อกลุ่มเปราะบางที่ถูกนำเสนอซ้ำในสื่อมวลชนนะครับทั้งนี้ในปีที่ผ่านมาครับได้มีการจัดตั้งคณะทำงานพิจารณาแนวทางเสนอแนะด้านเนื้อหาภายใต้มาตรฐานจริยธรรมวิชาชีพสื่อนะครับอีกทั้งคณะทำงานร่วมด้านการนำเสนอข่าวเด็กข่าวอาชญากรรมแล้วก็เหตุการณ์ความรุนแรงในกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์นะครับเพื่อจัดทำแนวปฏิบัติพร้อมๆกับส่งเสริมกลไกในการกำกับดูแลกันเองให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างสำนักงานกสทช.องค์กรวิชาชีพสื่อนักวิชาการด้านสื่อตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เป้าหมายนะเป้าหมายอันสำคัญก็คือนำไปสู่การยกระดับคุณภาพ การรายงานข่าวนะเพื่อสร้างระบบนิเวศสื่อที่เหมาะสมและยั่งยืนต่อไปนะครับทั้งนี้ในวันอังคารที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้แหละครับจะมีการรับฟังความคิดเห็นกลุ่มย่อยนะเป็นโฟกัสกลุ่มนะครับสำหรับ ร่างแนวทางปฏิบัติการรายงานข่าวเด็กแล้วก็ข่าวเด็กนะฮะขออภัยแล้วก็ร่างแนวทางปฏิบัติสำหรับการรายงานข่าวอาชญากรรมแล้วก็เหตุการณ์ความรุนแรงนะครับเพื่อปรับปรุงนะให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็เป็นที่ยอมรับในการใช้อ้างอิงร่วมกันนะระหว่างกสทช.องค์กรวิชาชีพและก็องค์กรสื่อนะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ครับโดยโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับก็เตรียมความพร้อมสำหรับ การรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมขังนะในช่วงฤดูฝนนะครับมีการกำชับครับสำหรับผู้ว่าจ้าง ให้ผู้รับจ้างเนี่ยก่อสร้างงานโยธาทุกสัญญาดำเนินการตามมาตรฐานความปลอดภัยนะในการทำงานในช่วงฤดูฝน แล้วก็มาตรการในการป้องกันน้ำท่วมนะในแนวทางหรือว่าแนวพื้นที่ก่อสร้างรถไฟฟ้าอย่างเคร่งครัดนะครับพร้อมกันนี้ครับได้มีการสั่งการให้เพิ่มการเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงสำหรับน้ำท่วมขังนะฮะแล้วก็จัดทำหรือว่าจัดเตรียมเจ้าหน้าที่แล้วก็เครื่องมือสูบน้ำให้พร้อมนะฮะสำหรับการใช้งานได้ทันทีนะฮะจัดให้มีหน่วยฉุกเฉิน แล้วก็บรรเทาทุกข์นะเพื่อช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนด้วยนะครับอ่ะก็เป็นข่าวสารที่มาฝากกันนะครับส่วนส่วนเรื่องของหนี้ด้อยคุณภาพนะ เอ็น พี แอล ในภาคธุรกิจไทยเป็นยังไงวิกฤตหรือไม่วิกฤตหรือจะวิกฤตหนักกว่านี้นะครับอยู่กับคุณกาญจนาโชคไพศาลศิลป์นะครับผู้บริหารงานวิจัยของบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับสวัสดีครับคุณกาญจนาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเอ่อรบกวนเริ่มเลยแล้วกันผมเหลือเวลาประมาณสักสิบกว่านาทีเนี่ยนะเอ่อเรื่องของหนี้เสียของภาคธุรกิจบ้านเราเนี่ยตอนเนี้ยจนถึงนาทีเนี้ยมันเป็นยังไงน่าห่วงมากน้อยขนาดไหนครับ
ถ้านับเฉพาะที่เสียและเป็น เอ็น พี แอล จริงๆเนี่ยถือว่าทรงๆนะคะ แต่ประเด็นก็คือว่าคนที่เริ่มมีความด้อยคุณภาพอะค่ะ หรือว่าเรียกว่าเป็นแบบชั้น เอส เอ็ม คือเริ่มมีวันผิดนัดชำระเกินหนึ่งเดือนขึ้นไป แต่ไม่เกิน เก้าสิบ วันอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยถือว่ามีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็อาจจะต้องมอนิเตอร์กันต่อ เพราะว่าถ้าตอบกันตรงๆ คือเศรษฐกิจไทยมันโตแบบไม่ค่อยแข็งแรงใช่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วดูโดยทัวเนี่ยคือการฟื้นตัวมันมีแค่ในระดับเดียวอะค่ะ ถึงจะฟื้นแต่ก็ไม่ได้มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้มีความไม่แน่นอนอยู่ ในเรื่องของแบบรายได้ของภาคธุรกิจค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมคือ ครับ
มันอาจจะยังเป็นประเด็นอยู่ค่ะ ถึงมันไม่ใช่ตอนนี้
เอ่อ
ประมาณนี้ค่ะ และดูรวมๆเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็น
ก็คือ
เอส เอ็ม บวกกับ เอ็น พี แอล เนี่ยเรายังเห็นตัวสัดส่วนตรงนี้ค่ะ ก็คือสัดส่วนของสินเชื่อที่มีความด้อยคุณภาพยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่ค่ะ
ครับถ้าเราถ้าเราแยกเป็นรายธุรกิจขนาดใหญ่ธุรกิจขนาดกลางธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยอันเนี้ยมัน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 ทั้งหมดไหมหรือว่ามันเฉพาะขนาดกลางขนาดเล็กครับ
จริงๆก่อนหน้านี้ที่ชัดมากคือเล็กใช่ไหมคะก็คือตั้งแต่แบบ
ครับ
small micro super micro เนี่ยถือว่าเริ่มมีปัญหาเรื่องเรื่อง หนี้ด้อยคุณภาพหรือความสามารถในการชำระหนี้ของภาคธุรกิจมาแล้ว แต่ว่าในข้อมูลที่เรานำมา study อะค่ะ เป็นข้อมูลจากถังข้อมูลของ เอ็น ซี บี ที่เป็นถังธุรกิจเนี่ย เราพบว่า สัญญาณของความด้อยคุณภาพตรงนี้ค่ะ มันเริ่มลามขึ้นไปแบบเป็นธุรกิจรายกลาง แล้วก็รายใหญ่ในบาง sector ด้วยค่ะ
อืม
ถือว่าเริ่มมีประเด็นที่อาจจะต้องแบบ ongoing กัน มอนิเตอร์ใกล้ๆอย่างใกล้ชิด
ที่ที่มันเป็นปัญหาเนี่ยรายกลางรายใหญ่เนี่ยเพราะอะไรฮะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเขามีปัญหาทีอะค่ะ ด้วยวงเงินสินเชื่อเนี่ยค่อนข้างใหญ่ ก็เลยทำให้ดูเวลามีปัญหาทีมันก็มีมีสัดส่วนของตัวเลขที่เป็นหนี้ด้อยคุณภาพเนี่ยขยับขึ้นชัดเจน
เออ
แล้วด้วยณตอนนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราดูตัว sector ที่มีปัญหาเนี่ยจะเป็น sector แบบที่พักแรม
อืม
อสังหาริมทรัพย์ ซึ่งล้วนแต่มีประเด็นเรื่องความสามารถของการประคองธุรกิจ แล้วมันก็ลามมาที่ความสามารถในการชำระหนี้ของเขาด้วย
อืม อืมค้าปลีกค้าส่งเจอไหมเพราะว่าเห็นคือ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 ผมคุยกับ นักวิเคราะห์เนี่ยบางทีเขาก็บอกค้าปลีกค้าส่งตอนนี้ก็เจอนะปัญหาเพราะว่า นักท่องเที่ยวไม่มีนะอันนั้นก็ส่วนหนึ่งเงินในกระเป๋าของประชาชนทั่วไปก็ไม่มีไม่มีเหมือนกันเนี่ยมันก็เลยส่งผลให้ให้ให้การทำธุรกิจเขาก็มีปัญหาแล้วก็มันก็ส่งผลไปถึงเรื่องของไอ้ตัว
อืม
เอส เอ็ม แล้วก็ตัว เอ็น พี แอล ด้วย
ใช่ค่ะปีกค้าส่งก็เจอค่ะคุณณัฐพงศ์คือจะบอกว่าค้าปลีกค้าส่งเนี่ยเจอทั้งแบบหนี้ที่แบบเริ่มเน่าก็คือแบบ
อืม
มีมีการผิดนัดชำระหนี้เกินหนึ่งเดือนด้วยค่ะแล้วก็แต่ไม่เกินสามสิบไม่เกินเก้าสิบวันอันนั้นคือใช่อันนั้นคือเริ่มเขาขึ้นมาเรื่อยๆด้วยค่ะมันไม่มันไม่ใช่เพิ่งขึ้นนะคะคือตัวในส่วน
เก้าสิบวัน
เอส เอ็ม ของค้าปลีกค้าส่งเนี่ยค่ะ ทยอยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆและ เอ็น พี แอล ของเขาเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงข้อมูลล่าสุดที่เราเห็นเนี่ยก็เหมือนจะไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสองเนี่ยก็สูงกว่าช่วงสิ้นปีค่อนข้างชัดเหมือนกัน
อืม
คือเขาเจอหลายเรื่องค่ะกำลังซื้อในประเทศก็ใช่ส่วนหนึ่งแล้วก็เหมือนกับตัว spending ต่างๆที่มันอาจจะลิงก์กับตัวภาคท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ยังไม่มาด้วยค่ะ
อืม
รวมๆกันก็เลยกลายเป็นว่าจริงๆ sector ค้าปลีกค้าส่งเนี่ยมีสัญญาณที่ค่อนข้างอ่อนแอในเรื่องของความสามารถในการชำระหนี้มานานแล้ว
อืม
และตอนข้อมูลล่าสุดเนี่ยก็ยัง confirm ภาพนั้นอยู่ค่ะ
อืมถ้าเรามองขยับไปอีกนิดนึงเนี่ยว่าเอาละผลไอ้พวกที่เราเห็นเนี่ยทั้งตัวสัญญาณของตัว เอส เอ็ม มันเยอะขึ้นก็คือผิดนัดสามสิบวันขึ้นเนี่ยนะฮะแต่ยังไม่ถึงไอ้เก้าสิบวันเนี่ยนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เอ็น พี แอล ที่มันมีตัวเลขมันเพิ่มขึ้นไอ้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันมันมันจะส่งผลให้กับเศรษฐกิจไทยยังไงหรือว่ามันจะมีโอกาสที่อยู่ๆแจ็คพอตกลับมาแล้วสามารถที่จะไปลดตัวทั้ง เอส เอ็ม ไปลดทั้งตัว เอ็น พี แอล ได้เนี่ยเศรษฐกิจไทยมันจะเกิดโอกาสอย่างนั้นไหมครับ
อืมต้องบอกว่าค่อนข้างยากเพราะว่าเศรษฐกิจไทยปัญหาตอนนี้มันอยู่ที่โครงสร้างเศรษฐกิจที่มันมันทับถมหลายๆปัญหาเข้าด้วยกันในเวลาเดียวกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดก็ตามที่โครงสร้างมันไม่ได้เปลี่ยนในช่วงข้ามคืนเนี่ยจริงๆคือปัญหาที่มันจะย้อนกลับมามีผลต่อการ
อืม
เป็นประเด็นเรื่อง เอ็น พี แอล เป็นประเด็นเรื่องหนี้เสียอย่างเงี้ยค่ะทั้งในส่วนของภาคธุรกิจแล้วก็ภาคบุคคลธรรมดาภาคครัวเรือนเนี่ยมันยังไงก็ตามมันน่าจะยังมี ความ อ่อนแอในภาพนี้ต่อค่ะในช่วงหลายๆไตรมาสข้างหน้า
อืม
ซึ่งสำหรับในมุมของสถาบันการเงินเองอะค่ะเขาก็คงทำได้ในระดับหนึ่งตามเกณฑ์ responsible lending เนี่ยก็มีการเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของการปรับโครงสร้างใช่ไหมคะอย่างที่เราคุยกันในรายการหลายรอบแล้ว
อืม
ว่าตัว responsible lending เนี่ยตามตามเกณฑ์แนวทางไกด์ไลน์ที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยให้กับตัวสถาบันการเงินคือเวลาลูกหนี้เริ่มมีวันผิดนัดชำระหรือว่าเริ่มมีปัญหาในการชำระหนี้เนี่ยก็สถาบันการเงินก็อาจจะต้องช่วยลูกหนี้ในการปรับโครงสร้างซึ่งการปรับโครงสร้างตรงนี้ค่ะมันครอบคลุมทั้งหนี้ที่เป็นแบบบุคคลธรรมดารายย่อยครัวเรือนแล้วก็หนี้ เอส เอ็ม อี ด้วยค่ะที่เป็นธุรกิจรายเล็กๆ
อืม
ประเด็นตรงนี้ค่ะถ้าย้อนกลับมาดูที่ฐานข้อมูลที่เราได้มาทำการศึกษาในครั้งนี้เนี่ยก็พบว่ามันมีการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้ เอส เอ็ม อี เยอะขึ้นจริงๆนะคะ
อืม
แล้วก็ตัวความสามารถในการกลับมาชำระหนี้ของ เอส เอ็ม อี เนี่ยมันอาจจะดีขึ้นนิดนึงแต่ประเด็นก็คือว่าภาพใหญ่อะค่ะคือปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้วมันก็ดีขึ้นแต่ประเด็นก็คือว่าภาพใหญ่มัน ความสามารถในการทำกำไรหรือความสามารถในการหารายได้ประคองธุรกิจเนี่ยมันก็เป็นอีกโจทย์นึงค่ะ
อืมอืม
คือเรื่องแบบเงินในกระเป๋ามีความสามารถในการชำระหนี้ไหมปรับโครงสร้างเราก็อาจจะแบบ
แล้วมีปัญหาอีก
เหมือนกับมี
อ่า
เอ่อย้อนกลับมามีปัญหาได้อีกนะคะเพราะว่าจริงๆรายได้มันยังไม่มานะคะประมาณนี้
อืม อืมแล้วอย่างนี้จะทำยังไงผมเหลือเวลาสั้นๆอีกสองนาทีเนี่ยเราเราเราจะทำยังไง
สองนาที คือจริงๆในในการศึกษาที่รอบนี้ของเรานะคะเราก็เสนอให้มี ทำยังไงแล้วก็ตั้งโจทย์ว่าทำยังไงให้ชำระหนี้ได้อย่างแบบว่ายั่งยืนหรือแก้หนี้ได้อย่างยั่งยืนใช่ไหมคะซึ่งเรานำเสนอสามองค์ประกอบค่ะซึ่งมันต้องเกิดขึ้นพร้อมกันนะ
ครับ
อันแรกเนี่ยก็คือมาตรการที่จะช่วยเหลือลูกหนี้ค่ะมันต้องเหมาะกับ ระดับหรือชั้นของเขาอะค่ะคือถ้าสมมติเขายังไม่เป็น เอ็น พี แอล มาตรการที่ช่วยเหลือลูกหนี้ที่จะช่วยลูกหนี้กลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นแบบนึงค่ะแต่ถ้าลูกหนี้เป็น เอ็น พี แอล ไปแล้วเนี่ยเราต้องคงต้องมานั่งคิดว่าทำยังไงให้มันจบหนี้ได้เร็วขึ้นเราจะได้แบบแบบล้มแล้วลุกใหม่แล้วก็เริ่มธุรกิจใหม่ได้เร็วขึ้นใช่ไหมคะซึ่งการดีไซน์มาตรการเหล่านั้นหรือความช่วยเหลือผ่านมาตรการเหล่านั้นเนี่ยมันต้องเหมาะกับ
อืม อืม
stage ของลูกหนี้ค่ะ
อืม
แล้วอันที่สองก็คือถ้าสมมุติว่าเรามีมาตรการตั้งไว้แล้วแต่ประเด็นก็คือว่า องค์ประกอบที่จะมาช่วยกันนะคะความร่วมมือจากหลายๆภาคส่วนเนี่ยมันยังไปด้วยกันไม่แบบ synchronize กันจริงๆอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็จะเป็นประเด็นเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบที่สองก็คือทั้งลูกหนี้เองต้องเต็มใจจะปิดจบหนี้ก้อนนั้นสถาบันการเงินเองต้อง
ต้องตัดใจนะ
เปลี่ยนแผน
ต้องใจแข็งนะเออคือไปห่วงแบบอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะบางทีต้องต้อง
ใช่ต้องตัดใจใช่ค่ะ อืม
ต้องคัดเหมือนกันนะ haircut เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ก็คือทั้งคู่นะคะทั้งลูกหนี้เองทั้งสถาบันการเงินเองแล้วอาจจะมีบางส่วนของทางการที่อาจจะเร่งกระบวนการให้มันเร็วขึ้นและองค์ประกอบที่สามถ้าจะให้มันยั่งยืนกันจริงๆคือโครงสร้างเศรษฐกิจไทยต้องเข้มแข็งกว่านี้ค่ะ เหมือนกับว่ามันเป็นภาพใหญ่เนาะคือถ้าภาพใหญ่มันคลุมแล้วมันดูมีสภาพแวดล้อมที่มันเอื้อต่อการดำเนินธุรกิจการประคองธุรกิจทำได้อย่างราบรื่นอย่างเงี้ยค่ะกระแสรายได้ของภาคธุรกิจมาการแก้หนี้ตรงนั้นก็จะสำเร็จค่ะ
อืม คือยังไงคือคือเราต้องลดการพึ่งพาการส่งออกเราต้องลดจำนวนนักท่องเที่ยวเราต้องพึ่งพาตัวเองอุปโภคบริโภคมากขึ้นอะไรอย่างนี้เหรอหรือยังไง
ไม่ค่ะเข้าใจว่ามันอาจจะต้องเป็นแก้ที่แบบการยกระดับของแบบพวก productivity
อืม
คือถ้าลดแบบนั้นมันจะแบบมันก็ตัดได้แค่ในระดับเดียวค่ะแต่ทีนี้คือเราจะทำยังไงให้เราไม่ค่อยแข็งแรงตอนนี้ค่ะแต่แต่ก้าวได้ใหญ่ขึ้น
อืม
มันก็ต้องเปลี่ยนที่ productivity ใช่ไหมคะสร้าง
อืม
ยู เอส curve ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเร็วก็คงต้องแบบ ทยอยทำแล้วก็ต้องทำต่อเนื่องค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณกาญจนาที่มาช่วยอัปเดตให้ฟังนะแล้วก็มีช่องทางในการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณกาญจนาโชคไพศาลศิลป์นะฮะผู้บริหารงานวิจัยของบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับอ่ะเดี๋ยวฝากข่าวปิดท้ายซะหน่อยนะฮะคุณวีรชัยอมรถกลสุเวชนะครับรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินอาวุโสรักษาการผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับเปิดเผยว่าธนาคารออมสินเนี่ยเขาเดินเดินหน้ายุทธศาสตร์การเป็นธนาคารเพื่อสังคมนะฮะภายใต้สี่ภารกิจหลักก็คือเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการเงินแล้วก็สร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนในอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรมนะฮะให้กับประชาชนฐานรากแล้วก็ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ครับโดยที่ผ่านมาครับธนาคารได้มีการดำเนินโครงการสินเชื่อสำคัญหลายโครงการนะครับแล้วก็ล่าสุดเตรียมที่จะมีการออกซอฟท์โลนเพิ่มเติมนะครับวงเงินโครงการเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนล้านบาทนะครับโดยทางธนาคารออมสินเขาคิดอัตราดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะให้สถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยนำเงินไปปล่อยต่อนะให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับในสองปีแรกนะ สำหรับอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวนะครับ ทั้งนี้ครับทางธนาคารออมสินนะเขายังจะเดินหน้านะในการขยาย ผลนะสำหรับการสร้าง Social Impact อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะปีละไม่ต่ำกว่าสองล้านคนนะควบคู่กับการบูรณาการทางเทคโนโลยีและนวัตกรรม เอ ไอ เข้ามาช่วยเพื่อยกระดับการดำเนินงานแล้วก็การให้บริการทางการเงินนะครับไฮไลท์สำคัญนะเป็นอะไรเนี่ย เอ ไอ Optimize Loan Processing and Underwriting นะครับแล้วก็ เอ ไอ Chatbot for Banks นะครับ โดยจะเริ่มนะสำหรับการใช้งานเนี่ยนะ ในไตรมาสที่สี่นะของปีนี้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเดี๋ยวเขาจะออกซอฟท์โลนนะแสนล้านให้กับสถาบันการเงินที่เข้าร่วมนะก็คือปล่อยให้กับสถาบันการเงินและสถาบันการเงินเนี่ยเขาจะต้องไปปล่อยให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ดอกเบี้ยไม่เกิน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีใน สอง ปีแรกนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเขาก็ยังเร่งในการช่วยเหลือเดินหน้าในการสร้าง Social Impact นะสำหรับเรื่องของการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะในการลดความเหลื่อมล้ำทางการเงิน แล้วก็สร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับอ่ะก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงผมณัฐพงษ์ลาไปก่อน สวัสดีครับ